อยู่ตรงนั้นแล้วคุณก็ถอยรถแล้วหลอดโดนซ้อนเลยอะตอนนั้นหลอดมันจะเสร็จอยู่แล้วอะ
ประประมาณตีสี่ตีห้าใช่ไหมครับ
สลบเลยเหรอครับ
ไม่สลบบอสมันมันห่างจากกล่องครับตัวใช่ครับมันมันจะใช่ครับใช่
มันแคนมันแคนเลยใช่ไหมมันแคนเลยใช่ไหม มันแคนเลยใช่ไหม คือหลอดคือได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่มันกระเด็นไปไกลไปไม่ได้ หลอดมันขึ้นอยู่ครับผมก็คิดว่ามันได้ครับพอมันเต็มแล้วมันก็ไม่ได้ครับเพราะตัวมันห่างจากไอ้ที่เก็บ
อืม
เขาก็ไม่ได้กลับมาอะไรเขาก็ถ่ายยาวผมจากตรงนี้ก็หนวดครับอยู่ตรงอิฐหนวด
ถ้าเขาบอกเขาไม่เห็นเป็นไปได้ไหมในมุมน้องคิวอะ
ตัว
ไม่ไม่ของผมอีกเรื่องหนึ่งครับพี่แจ็ค
อืมน่าน่า
เอามีอีกเรื่องนึงด้วยเหรอครับเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ครับพี่คือผมตอนมันเป็นช่วงตอนบ่ายครับพี่ ผมลงไปเล่นตู้ไฟครับมันเป็นตู้สุดท้าย แล้วแล้วทีนี้ตอนผมลงรถแล้วครับหลอดมันยังไม่หายครับพี่
เจฟเจฟมามามาเจฟ น่าจะให้ไว
แล้วตอนตอนผมวิ่งไปถึงแล้วครับ ผมก็ตีไฮคูไปคนนึง แล้วผมก็เห็นที่เบสเขาวิ่งมาคลิกขวาเหมือนดาวหัวแข็งใส่ครับ ใช่ครับผมแล้วผมก็ออกท่าไปทีนึงแต่ผมยังไม่รู้ว่าเขาซ่อมเสร็จแล้วครับเขายังไม่ได้บอกผม แล้วก็เขาเขาถามว่าจะเล่นต่อเหรออะไรเงี้ยครับผมก็ว่าเปล่าครับพี่ ผมก็พูดไปแบบนั้นครับแล้วผมก็ ชุบไฮคูลแล้วก็ออกเลยครับ
ยืนคุยยืนคุยยืนคุยไม่ต้องนั่งยืนคุยยืนคุย
มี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 ข้าวไหมมี
อืม นั่นแหละครับ
ครับพี่
แล้วเห็นบอกแก๊งคือช่วงนี้แก๊งมีปัญหาเลยนะครับช่วงนี้เห็น มีคนบอก
ช่วงนี้คนไม่ค่อยอยู่กันครับ
แล้วก็อยู่เนาะ
ออกกันเรื่อยๆเลยครับ
อืม ไปอยู่กันน้อย
ตอนนี้ ตอนนี้ peak time เหลือกันอยู่สิบเจ็ดคนครับพี่
อืมอื่นก็ไม่มีเลยเนาะ
ใช่ครับ
เออเนี่ยบอส
จะมีจะมีแค่คนที่เล่นถึงยันเช้าอะไรเงี้ยครับจะมีอยู่ไม่ไม่ถึงสิบห้าคน มันแล้วแต่แล้วแต่วันครับพี่
ตีห้าสี่สิบเหรอครับน้องคิว
แอบ ที่ไม่รันนะมัน
ตีห้าสี่สิบเลยเหรอครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคน โอ้โห ไอ้เหี้ย
ในบ้านอีกคนนะบอสแล้วผมคนเดียวครับ มีแค่เรามีแค่ผมอะในแก๊งอะในบอร์ด
อืม เอาเรื่องเงินแดงก่อนเอาคนที่ทำเงินแดงมาเอาคนที่เอาคนที่ขับรถชนที่เงินแดงมา
พี่จอยเมื่อคืนเมื่อคืนมีใครบ้าง
รถตู้รถสี่รถหกนี่แหละสักคันเนี่ยรถใหญ่
รถตู้ปะใช่ไหมรถตู้
อะไรอะไรนะ
เมื่อเมื่อคืนมีใครบ้างพี่รู้ปะไม่ได้อยู่ปะ
เมื่อเมื่อคืนน่าจะเป็น
ๆไอมอนข้างใน
พวกพี่พี่ต้าพี่มินอะ
มอนข้างในมัน
ว่าพี่ตาพี่มิน
เดี๋ยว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 ลองถามน้องที่อยู่
เมื่อคืนเซตผมครับ
อ่ะอ่ะพี่บาสเนี่ยพี่พี่ลอง
ประมาณตีสามตีสามตีสามแล้ว
เซตตีสามผมไม่แน่ใจแต่ตีสี่ตีสี่ตีห้าผมอยู่ ตีสามผมไม่แน่ใจจริงว่ามีใครเหลืออยู่บ้าง
นะครับที่เล่นที่เล่นแดงอ่ะรถใหญ่ๆหน่อยครับเหมือนกระบะเหมือนรถกบเหมือนอะไร
มันรถอะไรครับตอนนั้น
feel นั้น
อ๋อรถกบรถกบของเขาปะใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเป็นเหมือนรถแบบนั้นอะ
รถกบประมูลไหม
รถ ที่ก็
เดี๋ยวไตมอนมาเลยตายต้นกล้ามาเลย
มีน้องบอกว่าแท็กเอสนะครับคันคนที่ขับแท็กเอสครับ หัวสีเหลืองครับ
เรียกมาก็ได้นะไอ้คนรู้เรื่องอะให้มาพูดตรงนี้ก็ได้
หัวเหลืองแท็กเอสครับขับแท็กเอส
เจฟเจฟ คือ คือรีบรีบมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องตามฮิวมังด้วยรีบรีบมารีบมาเจฟ โลกโลกเออเดี๋ยวเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามคนที่ แป๊บหนึ่งรีบมารีบ
ที่ขับแท็กเอสนะครับหัวเหลืองครับ มีห้ามันมีสี่ห้าคนแล้วก็มีคนหนึ่งที่มัน เหมือนชุดนอกอะใช่ไหม ที่เขามาชุบให้ใช่ไหมครับจำได้ไหมถ้าอยู่น่าจะรู้
ชุดนอกผู้ชายผู้หญิงครับ อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบจริงผู้ชายเหรอ
ผู้ชายครับ
เดี๋ยวผมถามให้นะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริง
มันติดต่อยากครับอีกคนหนึ่ง
ปกติน่าเยอะกว่านี้นะครับ
น่างัดบ้านอยู่เปล่า ให้ไปช่วยงัดไหมครับ จะได้ช่วยตามมาให้
ไม่เป็นไรครับ ตาม
ให้เวลากี่นาทีนะเมื่อกี้เกินยัง
ห้าห้านาทีครับ
เกินนะครับ
น่าจะน่าจะเกินแล้ว
เดี๋ยวแล้วทำไมไม่มา
ฮัลโหลเจฟรีบมาเจฟ ลีลาอะไร
มันทำอะไรอยู่วะไอ้เจฟเนี่ย
เออ คือรับอะไรมาให้ไวที่สุดเลยอย่าติดตลกดี
ถามมันดิมันใช่เรื่องไหมถามมันดิเร็วดิ
รีบมา
อ่ามันจะหมดละน้องคิวเดี๋ยวหาผมหมดเดี๋ยวให้เขารับผิดชอบ
ครับ
เนี่ยรถคันนี้ปะใช่ไหม
คันนี้ก็
คันนี้ก็ด้วยใช่ไหม
เจ้าเดี๋ยวครับ
เนี่ยครับ
ใช่ไหมหัวหนูได้อยู่ไหมเมื่อคืนตีสามครับ เล่นเงินแดงอะช่วงช่วงนั้น
ผมเมื่อคืนผมไม่ได้เล่นเงินแดงเลยอะพี่
โอเคครับน่าจะแท็กเอสครับบอสนะครับ
เล่นแค่เซฟกับ บ้านอะ
แท็กเอส
เออไอหัวเหลืองครับหัวเหลืองแท็กเอสครับ
แท็กเอสนะ มีปัญหาบ่อยนะแก๊ง
อะไรอะไรนะครับพี่
มีปัญหาจุกจิกกันบ่อยนะเราเนี่ย
คัน มันเป็นประมูลที่ชนเหรอครับพี่พี่เล็ก
น่าจะแท็กเอสครับแท็กเอส
แท็กแท็กเอสพวกผมไม่ไม่มีครับพี่
อ่ะแล้ว
ไม่มีใครขับแท็กเอสเลย
แล้วใครขับอะครับ
พวกผมไม่มีจริงๆครับพี่แต่แท็ก
น่าจะเช่ามามินเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอถามก่อนว่าคนไหน
เมื่อคืนไม่มี
เขาเขาบอกว่าเป็น
หัว
เลย
หัวเหลืองพี่
เหลืองครับหัวเหลืองอะ
ฮิวมังป่ะพี่
เมื่อคืนจะเป็นคัน
หัวเหลืองแบบเหลือง
คัน แป๊บ
หัวเหลือง
มันจะมี
นึงเดี๋ยวกู
ครับใส่
มันจะมี
คุยเอง
สูทกางเกง
สอง
แป๊บนึง
เทาอ่ะ
ฮิวมังพี่ฮิวมังถ้าหัวเหลืองนะ
สรุปไม่มีเนาะ ใช่ไหมไม่มีนะ
คือ คือถ้าถ้าเป็นเซตพวกผมเมื่อคืนจะเป็นกบกับรถนั่งหกคันสีดำอะพี่รถไอ เชฟนั่งหก ไม่ไม่ไม่มีแท็กกันเลยครับ
ยืมใครมาขับเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาน้อง
แท็กเอสจะมีจะมีของ วาเลนไทน์อ่ะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่พวกผม
ครับตามนั้น
เมื่อวานมีซีนายเล่นกับผมก่อนแล้วขอออกแล้วก็มีอูมาเติม
ยู เอฟ ใช่ไหมนิดหน่อย
ใช่ครับแต่
มาเนี่ย
ยู เอฟ ออกไปก่อน
มายัง
นานเกินห้าทีห้าทีเราไม่เท่ากันปะนี่สิบนาทีแล้วนะ
เพราะว่าไอ้น้องมันบอกว่าพี่ให้ตามหัวเหลืองหัวเหลืองเมื่อคืนมันขับไอ้รถเชฟนั่งหกอะพี่ แล้วก็ไอ้หัวเหลืองบ๊อบเพิ่งจะมาตอนประมาณเก้าโมงอะพี่ แล้วก็ถ้าถ้าเป็นไนต้าเมื่อเมื่อคืนในไอต้าขับแต่กบเลยอะพี่ไม่ไม่มีแท็กเลย
แล้วหัวเหลืองไปไหนครับหัวเหลือง ตามยากใช่ไหมหัวเหลือง อยู่นี่
หัวเหลืองทรงทรงอันไหนครับพี่ทรงไหนครับ
ไม่มีเหรอแก๊งเราไม่มีหัวเหลืองใช่ไหม
จะมีหัวทองครับพี่หัวทองแต่เมื่อเมื่อคืนหัวทองจะเป็นรถหกกับ
เฮ้ย ส้มส้มอ่ะครับเหลืองเหลืองส้มส้มอ่ะ
รถกบ เพราะว่าผม
สีแป๊ดแป๊ดอะใช่ไหม
ใช่ถ้าสี่แปดแปดมันไม่มีรถครับพี่มันมานั่งคันเดียวคันเดียวกับไอ้ต้าก็คือคันนี้คันกบครับพี่
เออแสดงว่าเราโกหกแล้วเนี่ยใช่ไหมแก๊งเราโกหกใช่ปะ
เพราะว่าพวกผมไม่มีไม่มีใครมีแท็กเอ็นเลยครับ
เขาจะบอกว่าเราโกหกใช่ไหม
อืม ตามได้เห็นชัดกว่าแล้วผมนั่งก้มเก็บกับบอส
ไม่ตามมาสักทีเหรอไม่ไม่มาเหรอคนนั้นไม่มาใช่ไหม
เหลืองเหลืองส้มส้มทรงผมแบบผมอ่ะมีไหมครับ
ไม่อ๋อถ้างั้นไม่มีเลยครับถ้างั้นไม่มีเลย แก๊งผมไม่มีทรงนี้เลย
อ๋อแต่ใส่สูทใส่สูทสีแดง
แล้วใส่ชุดซีนาย
สูทสีแดงมีแก๊งอะไรบ้างครับ
มีแค่ซีนายปะวะ
เมื่อเมื่อวานเมื่อคืนไม่ไม่มีเลยครับพี่แก๊งผมที่ใส่สูท
เช็คให้ดีเช็คให้ดีเช็คอีกรอบให้เช็คอีกรอบ
พวก ใช่ใช่ครับใช่ไม่มีเลยพี่ผมมั่นใจเพราะว่าเมื่อคืนพวกผมเล่นร้านกับ เอ้ยพวกผมเล่นเซฟร้านกับบ้านไม่มีใครใส่สูทเลย
ใช่เหรอครับให้พูดอีกที
ถ้าหัวเหลืองไม่มีเลยครับ
ให้พูดอีกที
ใช่ครับใช่
อีกทีนะ ชัวร์นะ
ใช่แป๊บนึงนะครับ มึงตามไปแกนมันดิ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าหัวเหลืองหัวเหลือง
มาแล้วโหเดือนสาม
ถ้าหัวเหลืองมันจะเป็นในแกนนะพี่แต่แต่มันขับรถนั่งหกนะพี่มันไม่ใช่แท็กเอส
ไม่ไม่แค่ถ้าทรงผมไม่อ่ะทรงผมไม่ชัดไม่เป็นไรใส่สูทกางเกงเทาไม่ชัดใช่ไหม ไม่มีใส่สูทนะชัวร์นะ
ถ้าใส่ใส่สูทมันจะใส่แค่แป๊บเดียวแต่มันขับนั่งหกนะครับพี่ มันไม่ได้ขับแท็กเอส ไอขับเชฟนั่งหก
ไม่ไม่ก็เรื่องถ้าสมมติว่าเรื่องรถหรือว่าเรื่องปัจจัยอื่นไม่มันไม่ตรงอะเอาเรื่องชุดอะมันตรงไหม มันได้ไหมคิดว่า เรื่อง รถเรื่องยานพาหนะอื่นมันไม่ตรงไม่เป็นไรอ่ะสีผมอะไรไม่ตรงก็ไม่ว่ากันแต่เรื่องใส่สูทกับกางเกงเทานี่ไม่มีใช่ไหม
ผมไม่ชัวร์ว่ามันมีไหมแต่ แต่ถ้าถ้าถ้าที่อยู่กับผมตลอดจะมีแค่ฮูดครับพี่แต่น่าน้องน่าจะไปใส่ แต่ว่ามาถ้าถ้ามาช่วงเช้ามันน่าจะใส่แต่ฮูดกับ ฮูดกันนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ครับ
ชัวร์นะ
เพราะว่าเห็นพี่บอกว่าเป็นแท็กผมเลยผมเลยมั่นใจว่ามันไม่มี
ถ้างั้นมึงแทงพวกไอ้ที่นี่เลยถ้าเหลือผู้หญิงคนเดียวจนกว่ามันจะเอาสูทเยี่ยกางเกงเทามา
พี่พี่แจ็คพี่พี่แจ็ค
เหลือผู้หญิงไว้
พี่แจ็คพี่
ทำไม
ผมปรึกษาเรื่องที่ไหนเรื่อง
เออ อ่ะนี่นี่ใช่ปะอันนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมใช่ยี่นี่ปะ
นี่นี่นี่ไอ้นี่นี่นี่เลยไอ้นี่เลย
ใส่สูทปะ
สูตร
ไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยไอ้นี่ไอ้นี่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 
สูทไหม
สูตรเงาวับเลย
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนี่ตัวออกคนสุดท้ายเลยนี่
ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมไอ้มึงตื่นมึงชุบไปที่หัวหน้าแก๊งมาดิ กูถามมาสี่รอบแล้วนะ ไม่เลก้าน้อง ไม่เลก้า
คือไอ้นี่พี่ตอนนั้นผมแบบว่าไปตีทีนายใช่ไหมที่กาลาดแล้วแล้วผมไม่มี เอ ดี ผมก็เลยว่าฝากฝากน้องผมชุบ เสร็จปุ๊บมี มีคนแล้วก็มีคนมาบอกผมว่าทีนายเขาบอกผมว่า ไอ้หัวเขียวคนนี้มันคือใครวะ มันแบบว่า ทำเป็นเก่งแบบว่าที่มึงเก่งได้เพราะว่ามึงมีแบ็คหนาอะไรเงี้ยกวนตีนมันอะไรเงี้ยพี่
ใครใครพูด
จำไม่ได้พี่มันเป็นมันใส่ทรงเป็นสีดำอะสีดำอะแบบผมสีดำอะ
โอเคโอเคโอเคมีปะ กูให้กูถามมึงกี่รอบน้องมีปะพี่ถามมึงกี่รอบ มีไหม
ครับพี่ผมไม่มั่นใจครับพี่เพราะ
มีไหม เฮ้ยกูมี
ครับพี่
กูมีหลักฐานมึงยืนอยู่ข้างมันนะ มึงจะเถียงปะว่าไม่มีกะ ฮะ
ผมจำไม่ได้ครับพี่แต่เพราะว่าผมไปโฟกัสแต่เรื่องรถแท็กครับพี่ เพราะว่าน้องมันขับนั่งหก
ไม่ก็ถ้าสมมติว่าบอกว่าชุดชุดเนี่ยมันก็ชัดแล้วปะรถอาจจะไม่ชัดก็ได้เว้ย ที่ถามเมื่อกี้คือถามว่าอะไรชุดสูทกางเกงเทา มีไหมตรงเนี้ย
มีมีครับผมจำไม่ได้ผมเนาะ
แล้วนี้นี่อันนี้สีสีแป๊ดไหมเนี่ยสีแป๊ดไหมโทนเนี้ยแป๊ดไหม
ใช่ใช่ครับพี่
นี่ก็มีสูตรอีกตัวนะ
ขอโทษครับพี่ ผมเพิ่ง อันนี้ตื่นมา
ให้มึงที่เหลือไปทำอย่างอื่นเนี่ย เดี๋ยวอยู่อยู่แค่น้องคิวกับอันนี้พอ มันรู้เรื่อง ยังไงอันเนี้ย ชุบดิมึงชุบไอ้เหี้ยนี่ขึ้นมาดิ เอ้ยมึงใส่สูทตั้งแต่กี่โมง
ใส่ตั้งแต่เมื่อวานเลยครับพี่
อ่ะแล้วลูกหัวหน้าแก๊งบอกว่าอะไรพูดดิหัวหน้าแก๊งพูดดิ
เพราะตอนตอนแรกมันใส่ชุดฮาโลวีนครับพี่ผมจำไม่ได้
อ่ะใส่แต่เมื่อวานใช่ปะเองอ่ะ
แต่ ผมตอนแรกตอนแรกผมใส่
เอาอย่าโกหกนะ
มาผมไม่กระโดดนะเดี๋ยวผมจะพูดให้พี่ฟังนะคือผมใส่ตั้งแต่เมื่อวานเลยครับคือตั้งแต่เมื่อวานคือที่ว่าเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีหนึ่งครับพี่
อืม อืม ไอ้ก็ใส่นานอยู่นะ ใช่ไหม
ใช่พี่แล้วผมก็เปลี่ยนมาใส่ชุดแมชชี
เองล่าสุดชุด อ่ะปุ๊บแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสูทเหมือนเดิมถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ
ตอนเกือบเช้าใช่ไหม
ถูกครับพี่
แล้วหัวหน้าแก๊งพูดว่าอะไรพูดให้เขาฟังดิอ่ะหัวหน้าแก๊งพูดว่าอะไรเมื่อกี้
บอกว่าไม่มีครับ
เออเองยืนอยู่ข้างหัวหน้าแก๊งเองปะใช่ไหม
เพราะตอนแรกผมจำได้
ครับผมพี่
ใช่ไหมเองอยู่หน้าแก๊งข้างๆเองหัวหน้าเองใช่ปะ ใช่ไหมข้างๆหัวหน้าเองใช่ปะ
ตอนไหน
ตอนงัดร้านอะงัดบ้านงัดร้านทุกอย่างอะ
ตอนไหนนะครับพี่ ผมนั่งรถหกครับพี่ผมไม่ได้นั่งคู่พี่เขาครับ
หึ ตอนออนฟุตอะตอนอยู่หน้าบ้านอะเองยืนข้างหัวหน้าแก๊งปะหัวหนูอะ
ผมก็จำไม่ได้นะพี่ผมลืมอ่ะ
แล้วทำไมหัวหน้าแก๊งจำเองไม่ได้วะ
ช่างตรงมันเปลี่ยนชุดบ่อยครับพี่ไอไอคน
คือ ผมเปลี่ยนชุดบ่อยครับพี่
เพราะตอนแรกที่ผมเจอมันมันใส่ชุดฮาโลวีนนะพี่
ผม ผมแต่งตัวทุกวันนะพี่
เอางี้มึงมึงเอามีดออกมามีมีดปะมีมีดปะ
ครับผม มีครับพี่
มึงแทงหัวหน้ามึงดิให้มันจำได้อะแทงดิแทงจนกว่ากูจะบอกให้พอ แทงไอ้ชุบเรื่อย
อ้าวนิ่งไหมอะ
ๆถามด้วยว่าจำได้เปล่า เฮ้ยลีลาเหรอ
แทงดิโลแกน
เฮ้ย ลีลาเหรอ เอาดิอ่ะชุบขึ้นมา แล้วถามด้วยว่าจำได้เปล่า พูดให้ได้ยินด้วยนะ
พี่จำผมได้ไหม พี่จำผมได้ไหม
สิบรอบอะมึงทำไปสิบรอบ
พี่จำผมได้ไหมพี่ พี่จำผมได้ปะ
อ่ะรอบนี้ให้มันตอบด้วยนะหัวหน้าแก๊งอะ
พี่จำผมได้ยังพี่
จำได้จำได้
ให้ตอบไปครบสิบรอบอะ
พี่จำผมได้ไหมพี่
จำได้
พี่จำผมได้ไหมพี่
จำได้จำได้
ยิ้มเฮียอะไรเนี่ยมึงยิ้มเฮียอะไรน้องเฮียหัวหัวเหลืองมึงยิ้มเฮียอะไรวะตรงพูดอะแทงหัวหน้าแก๊งสนุกเหรอ่ะ
ไม่ไม่สนุกครับพี่
ตลกเหรอ่ะ
เออมึงทรงมึงได้วะทรงมึงแบบดูแบบ มีความสุขในการในการแทงหัวหน้าแก๊งมึงว่ะเออทรงมึงโคตรได้อะ
ไม่ได้ครับพี่ผมรู้ ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ควรทำแต่ผมต้องทำพี่ พี่จำผมได้ไหมพี่
จำได้
อ่ะผมถามดิผมชื่ออะไรนามสกุล
อ่า
มีเหรอมีข้อแม้เหรอ
ไม่มีครับพี่ทำได้ครับ พี่จำผมได้ไหมผมชื่ออะไร
โลแกน
ครับผมพี่
นับกูอะไร ไม่นับอันนี้ไม่นับ
สกุลอะไรพี่พี่จำผมได้ไหมผมนามสกุลอะไร
โลแกน
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรพี่
โลแกนอาเต
ดูเหนื่อยๆนะเสียงแบบไม่อยากพูดนะหมวดหนู แต่ตอนมึงพูดว่ากูแบบว่า <laughs> ตอนมึงบอกว่า ไปอ่านก็ไปแจ้งเลยครับไปแจ้งเลยครับนี่เสียงมึงแน่นจัดเลย
ฮัลโหลพี่แล้วผมชื่ออะไรนามสกุลอะไรพี่
โลแกนอาเต
มีเอดีปะ
ได้นับปะกี่รอบแล้ว
เจ็ดรอบครับพี่
เนี่ย
มีรอบหนึ่งที่พี่ไม่ได้รับ ผมชื่ออะไรพี่ผมนามสกุลอะไรพี่พี่จำผมได้ไหม
โลแกนอาเต
พี่จำผมได้ไหมผมชื่ออะไรนามสกุลอะไรพี่
ได้โลแกนอาเต
พี่จำผมได้ไหมผมชื่ออะไรนามสกุลอะไรพี่
จำได้โลแกนอาเต
ครบยัง
ครบแล้วครับพี่
อ่ะ ชูเพื่อนเลยครับที่เหลือชูเพื่อนเลย
หมดแล้วน้อง
งั้นน้องคิวกับดับไปเอาเอดีมาให้เต็มตัว เออ นี่ทำไมไม่ใส่ชุดแก๊งอะมาใหม่เหรอ
ผมผมไปเล่นไอ้แบบ
อ๋อโอเค หมอไม่ต้องชุบครับไปเลยครับ ยืนเรียงดิเหลือแค่หัวหน้าแก๊งยืนข้างหน้า
ชักมีดเดี๋ยวดับ ไม่ถึงเวลาเราละ
นะมีมีดปะเองอะ
มีสวิตเบต
ออกมา ไล่ตั้งแต่คนแรกเลยชื่อนามสกุล
เซบาสเตียน พาราไดซ์ครับ
อ่ะคนต่อไป
บอนนูดี้ครับ มิวมังคอนแทคเอ็น โลแกนอาร์เฟต
ผิดคน
ชุบ โลแกนอาร์เฟตครับ เจฟ ดาวิก้าเซนดิเวีย
อืม
ซินยู ซินยูคอน นามสกุลมึงอ่านไม่ออกว่ะกูอ่านมึงไม่ออก แป๊บหนึ่งนะครับพี่นามสกุลมันอ่านยากครับพี่ผมมันยาวผมอ่านไม่ออก
มาคอมมาคอม
ซินยูมาเข้ามา
อืม
มึงใครเนี่ย อ๋อ ปีโป้ธรรมาดอนนะ มึงจะเปลี่ยนชุดอะไรทุกวันวะ มามอนคอนแทคเลนส์ครับ จัดคอนแทคเลนส์ พาวเอ็กอาร์
จำได้ยังชื่อในคนในแก๊งอะ
จำได้ครับพี่
ชัวร์นะ
ครับพี่
มีอีกปะคนในแก๊งที่ยังเหลืออยู่
น่าจะทั้งหมดแล้วมั้งครับพี่ผมเพราะว่ามันมีเท่านี้แหละครับ คนอื่นมันก็ไม่ค่อยเข้ากันครับ
มารับผิดชอบยังไง
พี่ลองพูดมาหน่อยครับผมไม่รู้ละ
ชัวร์นะไม่ได้เสนอเอง ไม่ปฏิเสธนะแค่เสนอ
ถ้ารับผิดชอบเป็นเงินได้ไหมครับ
เอาผู้หญิงขึ้นมาที่ดับน้องคิว ผู้ชายปล่อยนอนไป ลองปรึกษาผู้หญิงดิสองคนอะไปให้เวลาห้าที
ได้ครับ
รับผิดชอบไงดี
พี่แจ็คครับพี่พี่แจ็คเรียกอะไรครับ
เจ็ดสองเจ็ด มาเก็บ
ตีติดสองอันเลยครับพี่
สวย